สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ Papha289 นะคะนำผ้าไหมสุรินทร์สวยๆมาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะคะ วันนี้นำผ้าไหม6ตะโกโทยกดอกนะคะ มาให้ทุกท่านได้เลือกรับไปไว้นะคะ ไปไว้เก็บสะสมค่ะ สนใจผ้าไหมแอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้นะคะจองผ้าไหมสวยๆก่อนใครค่ะมาชมผ้าผืนแรกนะคะ ผืนแรกเป็นผ้า6ตะกอนะคะทอยกดอกลายลูกแก้วค่ะ ทอสอดริมบนล่างนะคะผ้าผืนนี้สวยนะคะท้องผ้าเป็นสีม่วงนะคะฟ้ากับม่วงค่ะ สีนี้สามารถใช้กับผ้า ในวันมงคลได้นะคะมีสองสีค่ะ สีฟ้าก็สวยม่วงก็สวยนะคะเป็น6ตะกอทอยกดอกลายลูกแก้วค่ะ ทอสอดริมบนล่างด้วยนะคะ เป็น6ตะกอค่ะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะผืนละ 3,400 บาทค่ะราคานี้ เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะเย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรี ผืนนี้สวยมากค่ะ ผืนนี้ ยกหลายรอบมากเหมือนกันนะคะ รอคนสวยใจดีรับไปดูแลค่ะ ชอบสีฟ้า ผืนต่อไปค่ะ6ตะกอทอยกดอกลายลูกแก้วค่ะ ทอสอดริมบนล่างนะคะผืนนี้ คล้ายๆร้อยดาวนะคะ แบบนี้ คล้าย กันนะคะ เป็นผ้า6ตะกอนะคะทอสอดริมนะคะผ้าเชิงล่างเชิงเดียวนะคะ ผ้าเชิงล่างเชิงเดียวหมายถึงว่า เวลานุ่งนะคะด้านนี้จะอยู่ด้านบนค่ะ เชิงข้างล่างค่ะแบบนี้นะคะ แต่บางผืนนะคะสามารถ เอาด้านไหนขึ้นข้างบนก็ได้นะคะแต่ผืนนี้ ถ้ายกแบบนี้นะคะ คนอาจจะมองว่าเอ๊ะใส่ผ้าผิดอะไรเงี้ยแต่บางที คนนุ่งก็อาจจะตั้งใจก็ได้นะคะว่าลองใส่แบบนี้ดูอะไรอย่างนี้นะคะ สนใจทักมาค่ะผืนละ 3,400 บาทค่ะอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ บางจังหวะก็พับ2บางจังหวะก็พับ3บางทีก็พับ3ตามไม้แขวนนะคะคือใส่ไม้แขวนไว้ บางจังหวะก็พับ4ค่ะ ผ้าไหม ผืนต่อไปค่ะ ผืนนี้นะคะม่วงกับ ฟ้าฟ้านะคะอีกแล้วนะคะเชิงช้างค่ะผ้าเชิงช้างนะคะ เป็น6ตะกอทอยกดอกลายลูกแก้วนะคะ สอดริมบนล่างค่ะ6ตะกอสอดริมบนล่างนะคะทอยกดอกลายลูกแก้วค่ะ ผ้าไหม6ตะกอสวยๆค่ะท่านใดสนใจทักมาค่ะ 3,400 บาทค่ะ ราคานี้ เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ อาจจะมีเสียงเข้ามานะคะ เขาดูการ์ตูนกันค่ะ เด็กๆปิดเทอมแล้วนะคะผืนต่อไปค่ะ6ตะกอทอยกดอกลายลูกแก้วนะคะ ทอสอดริมค่ะผืนนี้ทอสอดริมนะคะ บนล่างค่ะลายนี้ก็สวยนะคะ โทนม่วงๆอีกแล้วค่ะเทาม่วงค่ะฟ้าม่วงอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นผ้าเชิงล่างเชิงเดี่ยวค่ะ บางจังหวะก็จัดเป็นเซตมายกนะคะบางจังหวะก็ คละคละกันนะคะ จะได้ไม่เบื่ออะไรอย่างนี้นะคะ ผ้าเชิงล่างนะคะ ผ้าไหมสวยๆค่ะ6ตะกอทอยกดอกลายลูกแก้วค่ะทอสอดริมบนล่างนะคะสนใจทักมาค่ะผืนละ 3,400 บาทนะคะ อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผืนต่อไปค่ะ วันนี้เชิงล่างเยอะค่ะ6ตะกอนะคะทอยกดอกเม็ดพริกไทยอะค่ะ ทอสอดริมบนล่างนะคะผ้าเชิงล่างเชิงเดียวเป็นสี ดำขาวดำนะคะเป็นสีที่ทุกคนไม่ค่อยอยากใช้นะคะแต่บางทีก็ต้องมีติดบ้านนะคะ ลายดอกมะเขือนะคะขาวดำค่ะ ทอยกดอก เม็ดพริกไทยนะคะสอดริมบนล่างค่ะผ้าทอสอดริมบนล่างนะคะ ผืนนี้ก็สวยนะคะขาวดำผืนนี้สวยนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ 3,400 บาทค่ะ ราคาพิเศษค่ะ ผ้านะคะบางจังหวะก็ขึ้นบางจังหวะก็ลงนะคะ อาจจะลงหน้า คนจำเป็นต้องใช้เงินนะคะ ขึ้นตามจังหวะที่คนจำเป็นต้องใช้ผ้านะคะผ้าไหมก็ส่วนใหญ่ก็ประมาณนี้แต่บวกลบไม่เท่าไหร่ค่ะ100-200นะคะ ผ้าหกตะกอโทยกดอกนะคะ ลายลูกแก้วค่ะโทยกดอกลูกแก้วค่ะ เป็นผ้าแบบนี้นะคะ โทนขาว มัดขาวนะคะโทนผ้าเป็นสี ฟ้านะคะออกน้ำเงินนะคะลายข้างล่างเป็นแบบนี้ค่ะเชิงล่างเชิงเดียวค่ะ ฟ้าเข้มๆนะคะ ผ้าเชิงล่างเชิงเดียวค่ะ สนใจทักมาค่ะผืนละ 3,400 บาทค่ะราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผ้าไหมสวยๆค่ะ ผืนต่อไปค่ะ6ตะกอทอยกดอกนะคะ ลายลูกแก้วค่ะ ผ้าเชิงล่างเชิงเดียวค่ะ ผ้า6ตะกอนะคะ ราคาใกล้เคียงกับ5ตะกอทอยกดอกมีหน้านางชายครุยนะคะ ฝีมือนะคะ แหล่งที่มานะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ 3,400 บาทค่ะ ราคานี้เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ มีของแถมด้วยค่ะ เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผ้าไหมสวยๆค่ะ ผืนต่อไปนะคะ 6ตะโกนะคะทอยกดอกลายลูกแก้วค่ะ ผ้าเชิงล่างเชิงเดียวนะคะ ผ้าเชิงล่างเชิงเดียว ผืนนี้ลายโบราณอีกผืนนะคะ ผ้า6ตะโกส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีหน้านางกับชายครุยนะคะ นานๆจะมาทีหนึ่งนะคะ ถามว่ามีไหมมีแต่ไม่ค่อยได้นำมานะคะ ส่วนใหญ่จะนำมา5ตะโกโทยกดอกมีหน้านางชายครุย ถ้า6ตะโกส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีหน้านางนะคะ6ตะโกโทยกดอกนะคะ สนใจทักมาค่ะ 3,400 บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรี ผ้าไหมสวยๆค่ะ สนใจทักมานะคะ ผืนต่อไปค่ะ นำมา ราคาพิเศษนะคะ6ตะกอค่ะ ทอยกดอกลายลูกแก้วนะคะทอสอดริมบนล่างผ้าโทนหวานนะคะ ผืนนี้ น่าจะเป็น เครือหวานนะคะเป็นสีเรียนไม่แน่ใจว่าสีเรียนหรือสีธรรมชาตินะคะผืนนี้นะคะ เพราะว่ามันเหมือนสีเรียนมากเลยค่ะไม่กล้าการันตีว่าเป็นสีธรรมชาตินะคะ บางผืนเขาก็บอกว่าเป็นสีธรรมชาติแต่ไม่แน่ใจ นะคะอันนี้เรียนตรงๆนะคะ6ตะกอค่ะทอสอดริมนะคะสอดริมบนล่างค่ะ ผ้าเชิงล่างเชิงเดียวนะคะผ้าสอดริมนะคะมีเสน่ห์อยู่ก็คือผ้าชายผ้าจะไม่ม้วนนะคะ แล้วก็ทนนะคะ ไม่สอดริมก็ทนค่ะแต่ นิ่มกว่าแต่อันนี้คือค่อนข้างจะแข็งนะคะตรงนี้แข็งบางท่านก็ชอบบางท่านก็ไม่ชอบนะคะข้อดีข้อเสียต่างกันค่ะ ผืนนี้สีสวยมากนะคะ ผ้าเครือหวาน มองเป็นเหมือนสีเรียนก็เลยไม่แน่ใจอะค่ะ สนใจทักมาค่ะราคาเบาๆนะคะลดพิเศษนะคะ 3,400 บาทค่ะ ราคานี้นะคะ เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ สนใจนะคะวันนี้มาราคาเดียวเลยค่ะผืนต่อไปค่ะ6ตะกอนะคะทอยกดอกลายลูกแก้วค่ะผ้าเชิงช้างวันนี้มาราคาเดียวนะคะลดพิเศษค่ะ ผืนนี้ก็เหมือนกันนะคะ โทนเครือหวานนะคะ วันนี้มาราคาเดียวค่ะลดพิเศษค่ะเป็น6ตะกอนะคะเชิงช้าง ท่านใดสนใจนะคะ สนใจทักมาค่ะผืนละ 3,400 บาทค่ะ ผ้าเครือหวานนะคะ 3,400 บาทวันนี้ ราคาพิเศษนะคะ มาราคาเดียวเลยค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีเลยค่ะ ผ้าไหมสวยๆนะคะ ผ้าไหมสุรินทร์สวยๆนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ แอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้นะคะ จองผ้าไหมสวยๆก่อนใครนะคะ ฝากกดติดตามค่ะ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใคร จองผ้าก่อนใครด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ